ไอเด็กพวกนี้ก็ไม่มีอะไรครับ อ้อนผมตั้งแต่เช้าแล้วฝนตก ไอหมูตัวนี้งิ้งงิ้งงิ้งตั้งแต่เช้าแล้วยิ่งเจ้ากังฟูมาละมาสมทบอีกรอบหนึ่ง อยู่นั่นน่ะอยากจะเที่ยว สมใจอยากหน่อย มาเองได้ไม่มาต้องให้พามาไปลูกไปเข้าบ้าน มีหมากันอย่างนี้นะครับ ความเคยชินตอนเช้าต้องออกตอนเย็นต้องออก ถึงมาเที่ยวได้แต่ไม่เหมือนกับเราพามาเที่ยว ป้าป้าลูกป้า บางทีเจ็บป่วยเราก็ไม่รู้ ไป สภาพท้องฟ้าวันนี้ครับ ตอนเช้าออกมาไม่ได้ฝนตก นี่ตอนเย็นสี่โมงแล้วนะครับเนี่ย สภาพวันนี้ หมกพายุเข้าไปวิ่งไปไป ไปไป นี่ครับ ข้างทางก็เขาเก็บเกี่ยวเรียบร้อยครับเก็บเกี่ยวต้องรีบเก็บเกี่ยว เร็ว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  เข้าบ้านเข้าบ้าน เป้ง เร็ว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 ลูก กลัวไปกัดไก่เขาที่สุด ในพวกนี้เผลอไม่ได้อะ ไก่ชอบข้าม คลองมา ปล่อยมาชอบไล่ไก่เขา ปาปาปา ห้ามนะลูกห้ามเด็ดขาดนะ ห้ามนะ ห้ามไล่ไก่นะลูก ไปไปไปห้ามนะ ไป ห้ามมายุ่ง เข้ามาเลย ฝั่งนู้นก็ตกแล้วครับฝั่งเขาฝั่งนู้น มาเร็วเร็วเข้าบ้าน มา ไปเข้าบ้านกัน